นี่ไงแบบนี้ดีกว่ามันไม่ค่อยขาวเลย โอเคครับ อันนี้เอาไปแล้วเมื่อวานเดี๋ยวไปปั๊มกัน
เอาไหนจ๊ะ
อันนี้เท่าไหร่ฮะ
อันนี้ร้อยห้าสิบจ้ะ
ตรงนี้
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ร้อยสามสิบ
ไปเดี๋ยวจะมี ไม่มีเอากล้วยไม้ไปบ้าง ไปยังฮะ ตอนนี้แหละชมพูนี่แหละครับ มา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 เอ๊
เขาไม่ส่งต้องสั่งเพิ่มเอง
เออ นั่นแหละ
ร้านเขาร้านเขาเอานี้รวมมาให้แล้ว ใช่ใช่ไหม อ๋อหรือว่าต้องเอามาใส่เลย ลืมเอากล้องมา มีกล้องใหญ่อยู่แต่ไม่มีคนถ่ายอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาไว้
ก่อนไงว่าเดี๋ยวผิดตัว เพราะความชัวร์ว่าใช่มึงแน่ น่าจะซื้อมาไม่ครบอ่ะน่าจะซื้อมาแค่วันนี้อ่ะ ป้า อะไรนะ
อย่างนี้น่าจะรู้
ไปซื้อมาดิ
กินแล้วอารมณ์ดีใช่ไหม
ใส่กันครับ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ้ยนั่นนั่นนั่นเฮียแล้วเฮียแล้ว โอ้แต่งตัวเท่ตัวนี้
คนละร้าน
เออใช่ข้างล่างก็วางเลย
การเลือกอันที่มันไม่เหลือง
เมื่อวานนี้นะ
อันนี้พระประธานอันนี้อันนี้พระประธานเหรอ
เราต้องมีเทคนิคการประวิงเวลาแขก
กินอิ่มแล้วก็ง่วงอ่ะ
เอ้า
เออเหมือนกันเลย
ธรรมดาเลย
มึงไปบอกในครัวเขาเลยว่าจะไปกินมืดๆเขาจะได้แต่งให้ไปไปนะป้อมจัดให้ เอาเก้าอี้หลบได้อเล็ก
พี่สาว ขึ้นไม่ได้ไง
อย่างแหงนดิ
เข้าที่ไหนแล้วล่ะ
เข้าไหม มันแหงนเดี๋ยวมันก็แหงนอยู่นั่นแหละ เนี่ยตรงเนี้ย
โกนเลยโกนเลย
โกนเลยไหม ผมมันไอ้นี่
ใส่ไม่ได้ใส่สิมีสองร้อยเอง
เดี๋ยวเอาไปแลกให้แลกให้เป็นสามร้อย
ไปกินข้าวข้างหลังข้าว
ไปมึงบริการป้ามึงเลย
ก็วาดอะไรอ่ะ
ของไออันมันวาด
ได้ไหมวาดอะไรครับ
วาดผลงานประกวด
ดูดูมันหันตูดให้เลยอ่ะดู
โอ้ยแกว่งหางดิ๊ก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 
ไม่เท่ากัน
พรุ่งนี้ยังนึกไม่ออกคงต้องอันนี้แหละบอกไอ้ป๊อปอีกที ยังนึกไม่ออกว่าจะเอาอะไร
ไปบอกมันมันจะได้บอกเขา
แหมนู่นไอ้ป๊อปขับมาเนี่ยถอยไปนู่น
ผิดผิดคน
ต้อม
เท่าเมื่อวาน
สวัสดีครับ
เอาแน่ไม่ได้ไงสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปกินข้าวก่อนเลยครับเดี๋ยวข้าวเย็น ไปกินข้าวลูกพาไปกินข้าวรอตะนันก่อน
ไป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 
อ้าวตอนนั้นพี่อ้วนไปรับหรือเปล่า
โอ้ ฆ่ากันตายแล้วไม่กลัว
เพชรพาไปกินข้าวมันก็ดูดขึ้นอันนั้นไม่รู้
มา
เห็นรถมันจอดอยู่ไม่ลง
กาแฟจะตายต้องขับเรือ
ไม่รู้ต้องบอกมันท่าน
ยังไม่กลับ
อ๋อตัวข้างบนบ้านใช่ไหม
ใช่
สาม
ไปรู้มั้งมันอ่ะ ปากช่องอ่ะ
พ่อประกาศแล้ว
แม่นะเอาจริงๆ
เอาจริงๆนะบวชสิบห้าวัน หลวงพ่อเอ่ยปากแล้วมึงต้องบวช
เดียผมที่มาหามาหาคนบวชอยู่เดียสนใจไหม
ช่วยหน่อยสิบห้าวัน
เดียไง
ไม่ไม่ตอนหลวงพ่อเอ่ยปากบวชแล้วเจ็ดวัน
สักวันนะ นี่มีมีบอกด้วยนะ มีบอกด้วยนะ
จริงปะเนี่ย
โอเคขอบคุณมาก
คุยมันดี
เหมือนอาจ่อยอะแหละแหม
ๆโอ้ยเท่าไหร่หรอก
นี่เจ๊นึงมาเจ๊หมูมา
โอ้โห
กินข้าวก่อนไหม
ไม่เห็นไปกินข้าวกันเลย
รอคุณนานา
กูไม่กูกูบวชแล้วเนี่ย
ถวายเท่าไหร่
เออน่า
เอางี้ดีกว่าถวายเท่าไหร่ว่ามาคุ้มเปล่า
แล้วก็สมัครแบบ
นู่นพี่ใหญ่อยู่นู่นอ่ะ เพิ่งจะเจอกันงานศพที่แล้วจำกันไม่ได้
ร้านตรงรถสงแข็ง มาเลยครับคุณแม่ครับ
เพื่อนนั่งอยู่ตรงนี้
นะ สาวอ่ะรอได้
เขาว่าอยู่
มีคนหาบวชบวชไหม
ปู่บงย่าผันคงขำ
ปู่บงย่าผันคงขำ
คุณปู่สุวินสันประเสริฐ ครอบครัวลุงหลายป้ามีละเอียดขำ
ทวนนะครับ ผู้กำกับวิบูลย์นิธิธรรมจัญญา ครอบครัวปู่บงย่าผันคงขำ คุณปู่สุวินสันประเสริฐ ครอบครัวลุงหลายป้ามีละเอียดขำ
ครับ
ที่หนูสิทธิ์ที่เฝ้า แต่เท้าหายแล้วนะ เขากลับมาไม่ไม่เท่าไหร่นะเขา
โอ้นี่พี่ลองมาช่วยขาย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทุ่มพอดี นั่งกันครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมะณีสิกขาปะทังสะมาทิยามิ
สุรามิ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเรนะนิพพิติงยันติตัสมากุศลตัง อาปยากตาธรรมา กามาวจรังกุศล เอตังเอ เทโม โหติเยวะปนทัสมิอันดา ปาคันโดเวทนาคันโดนา โดตาตกตโมรุปากันยังเกติรุปังอติตานังกตปัจจุปัน อาชาตินังวาปณิตังวายังตุเว สันติเกวาตเตกาจังอภิสัญโยหิติ นะสังกหิตังอสังกหิเตนะสังกหิสัมปโยโคเวนะสัมปโยอสังกหิตา จะปัญญาติโยกันตปโย
จอน
อสมยวิมุตโต
นี้ไม่ต้องไปถึงสองร้อยห้าสิบ สองร้อย
ทุกขธรรมโมอ
วันศุกร์ค่อยปรับศุกร์เสาร์ค่อยปรับ
ทุกขธรรมโม ปริโมโนจโนโคดะ ขโยอรโนอขโยปะโน
ได้ก็เรียกเรียกแผนกเดียวหมด
ภะกโรอุปรัมปริสาจิกาตปรมา นาติเมจา ยิกิติกุศลธรรมาสัพเต
ทางคณะเจ้าภาพได้ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล และถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ มีด้วยกันทั้งหมดสี่ชุดนะครับ ชุด ชุดที่สองขอเรียนเชิญครอบครัวปู่องค์ย่าผันคงขำ ชุดที่สามขอเรียนเชิญคุณปู่
อุปาทวยธรรมิโน โอปาชิตวานิโรชันติเตสังโอปัสสโมสุโข วะเมวะอิตตินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังบดิตังตุมหังคิปะเมวะสมจิโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโต วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันวันตราย สุขีเดกามิสุป เอติตาติการัตังอิตาย สกาทโสอุปกาปริโสยาติธัมโมจะ เตตานะ
บ้านเธออะไร ไม่ทันรู้เรื่องเลยเอาไปใส่หลังรถไป
ดิ ไหวเปล่า
เอาให้พี่โขงอีกก็ได้นะ
สาวผมไงลูกลูกป๋าส่ง
จ่ายแล้วเปล่า เอาไหม
ไม่เอาสีอื่น
เดี๋ยวเราถ่ายรูปก่อนนะครับ
นานๆมาทีไงเขาจะเข้าไปมิกให้หลายๆวันมึงได้ดูเหมือนมาทุกวัน
ซื้อหวยยายด้วยนะไม่ถูกเลย
อะไรนะ
งวดหน้านะยายนะ
ถ่ายรูปไง
ซื้อหวยไง
ไม่ได้ไม่เห็นรูปเงา เอาเอาดิ
แบงค์ทำได้
สามโอเคไปเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปกลับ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 
กับสามีผู้หญิงหวย
เท่านี้แหละ
ไปแล้ว
เรียกเจ้าว่าไม่ได้ร้อง
ไปแล้วเสีย
ออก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 อากาศด้วยนะ
เออ
วัดอ่ะ
เออออกไป
นี่ไงกองไหน
เดี๋ยวถ่ายให้ครับ